สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการคนขี้เล่าภาค 2 อีกเช่นเคย และในวันนี้ ผมจะพาในหัวทุกท่านเข้าไปในป่านั่งห้างกับผีโพงกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับ ดิเลกเป็นชายหนุ่มที่เพิ่งจะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ เขาเป็นคนพื้นเพทางภาคเหนือ และออกจากบ้านมาเรียนต่อเมื่อตอนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6เพื่อเข้ามาเรียนต่อในมหาวิทยาลัยในเมืองหลวง จนผ่านไป4 ปี เขานั้นก็ได้เรียนจบ และสามารถสมัครเข้าทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งได้ ก่อนที่บริษัทแห่งนั้นจะเรียกเขาเข้าทำงาน ดิเลกก็พอจะมีเวลาว่างอยู่ประมาณ1 เดือนเต็มๆ เขาก็เลยคิดอยากจะกลับไปเยี่ยมบ้าน กลับไปพักผ่อน และเมื่อใกล้ถึงเวลาทำงาน ค่อยเดินทางกลับเข้าเมืองหลวง ดิเลกจึงชวนเพื่อนสนิทที่รู้จักกัน ที่เขารู้จักกันตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งด้วยกัน เขานั้นมีเพื่อนสนิทอยู่2 คน และโชคดีที่เพื่อนทั้งสอง ก็สามารถสมัครเข้าทำงานที่เดียวได้เช่นกัน ทั้งหมดจึงมีเวลาว่างให้พักผ่อนก่อนเริ่มงาน เมื่อดิเลกเอ่ยปากชวนเพื่อนทั้งสองคน ทั้งสองคนก็ตอบตกลงอย่างทันที เพื่อนทั้งสองคนของดิเลกเป็นเด็กกรุงเทพ ทั้งสองคนรู้สึกตื่นเต้นดีใจ ที่ดิเลกชวนให้ไปเที่ยวบ้านที่ทางภาคเหนือด้วยกัน ดิเลกบอกว่าเขาจะพาทั้งสองคนเดินท่องเที่ยวป่า ไปชมธรรมชาติของป่าทางภาคเหนือด้วยกัน และอาจจะล่าสัตว์กันบ้าง เพื่อนทั้งสองคนเมื่อได้ยินว่าจะเข้าป่าล่าสัตว์ด้วยกัน ทั้งสองก็เริ่มจัดเตรียมอุปกรณ์การเดินทางและการเดินป่าไว้อย่างทันที เมื่อถึงวันเดินทาง ทั้งหมดได้นั่งรถทัวร์และต่อด้วยรถโดยสารเล็ก จนไปถึงบ้านของดิเลก ซึ่งบ้านของดิเลกนั้นเป็นลักษณะของหมู่บ้านที่อยู่ติดกับป่าเขา ในหมู่บ้านก็มีอยู่หลายหลังคาเรือน และชาวบ้านส่วนใหญ่ยังทำไร่ปลูกผัก และก็มีไม่น้อยที่เข้าเมืองไปทำงานในโรงงานเล็กๆ หลังจากที่ลงรถที่หน้าปากทางเข้าหมู่บ้าน เพื่อนทั้งสองของดิเลก ดูจะตื่นเต้นที่ได้เห็นหมู่บ้านแบบชนบท และล้อมรอบไปด้วยป่าไม้ และเป็นภูเขาห้อมล้อมหมู่บ้าน ทั้งสองเดินตามดิเลกเข้าไป และเห็นคนนั่งอยู่ตามชายบ้าน จากนั้นพวกเขาก็เห็นดิเลก ยกมือไหว้และพูดคุยทักทาย ดิเลกพาเพื่อนทั้งสองคนเดินลึกเข้าไปในหมู่บ้าน จนเกือบจะถึงท้ายหมู่บ้านก็เจอบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งนั่นก็เป็นบ้านของดิเลกเอง ตอนนี้บ้านของดิเลกก็ปิดเงียบ เพราะพ่อกับแม่ของดิเลกนั้น ได้เดินทางไปทำธุระที่ตัวอำเภอ และจะพักค้างคืนที่บ้านของญาติ2 คืน ดิเลกนั้นได้คุยโทรศัพท์กับพ่อแม่ไว้เรียบร้อยแล้ว และเขาก็รู้จุดที่แม่ซ่อนกุญแจเอาไว้ ทั้งสามก็เลยพากันเข้าบ้านได้อย่างสบาย และเมื่อนั่งพักผ่อนได้สักพัก ดิเลกก็ชวนเพื่อนให้เดินไปหาพรานประจำหมู่บ้าน เป็นการเพื่อที่ไปทำความรู้จัก และก็จะว่าจ้างพรานหมู่บ้านคนนี้ ให้นำทางเข้าไปในป่า แต่พอไปถึงก็เจอแต่เมียของแก ที่นั่งอยู่นอกชานบ้าน และเมียของแกก็ได้บอกว่า พรานแกไม่อยู่ ออกไปทำธุระที่ต่างหมู่บ้าน อีก 2-3 วันถึงจะกลับมา ดิเลกพอรู้ข่าวแบบนั้นก็รู้สึกเสียดาย เพราะพวกเขานั้นอยากจะเดินทางเข้าป่าอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่อยากจะรอพรานประจำหมู่บ้านคนนั้นกลับมา ดิเลกจึงพาเพื่อนๆไปหาพรานคนอื่น ที่เขาพอจะจำได้ว่าเคยเป็นพราน และเคยเข้าป่าล่าสัตว์ แต่ว่าดิเลกก็ว่าจ้างพรานคนไหนไม่ได้สักคน บางคนก็ติดธุระ บางคนก็บอกว่าไม่ว่าง บางคนก็ไม่อยากเข้าไปในป่า ดิเลกได้แต่ทำหน้าเซ็ง ที่หาพรานนำทางเข้าไปในป่าไม่ได้ จะรอปรึกษาพ่อกับแม่ก็อีก2 วัน กว่าที่พ่อแม่จะกลับมา ดิเลกนั้นก็ไม่อยากรออีกเช่นเคย งั้นเอาอย่างนี้นะ พวกเองกลับไปที่พักก่อน เดี๋ยวข้าจะไปหาพรานคนหนึ่งที่ชายป่าโน่น พวกเองอย่าไปเลยมันไกล เมื่อเพื่อนเดินกลับไปแล้ว ดิเลกก็เดินตรงไปยังท้ายหมู่บ้านอีกด้านหนึ่ง ซึ่งตรงท้ายหมู่บ้านแถวๆนั้น จะเป็นบ้านของพรานมูล ซึ่งเขาก็จำได้ว่าพรานมูลเป็นพรานที่ชอบเข้าป่า แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนชอบปลีกวิเวก รักสันโดษ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร แกเลยมาปลูกบ้านอยู่แถบชายป่า และดิเลกก็จำได้ว่าตั้งแต่ที่เขายังเป็นเด็ก พรานคนนี้มีประสบการณ์การเข้าป่าไม่น้อยเลยทีเดียว และนานๆครั้งแกถึงจะเข้าไปในหมู่บ้าน ไปซื้อข้าวของเครื่องใช้เท่าที่จำเป็น ซึ่งครั้งหนึ่งแกก็เคยเข้าไปช่วยงานในหมู่บ้านอยู่ ดิเลกพอจะจำแกได้ แต่ก็ยังไม่แน่ใจ ว่าแกจะยอมเป็นพรานนำทางเข้าไปในป่าหรือเปล่า เมื่อไปถึงบ้านของพรานมูล ดิเลกก็รู้สึกแปลกๆ เพราะว่าบ้านหลังเก่านั้นบรรยากาศโดยรอบดูวังเวง และปิดประตูหน้าต่างเงียบเชียบ ข้างบ้านนั้นไม่มีแมวหรือหมาอาศัยอยู่เลยสักตัวหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากบ้านของชาวบ้านทั่วๆไป ที่มักจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเอาไว้ ดิเลกมองสำรวจบริเวณรอบๆบ้านเห็นเงียบเชียบมาก เขาก็ไม่อยากจะส่งเสียงเรียก และคิดว่าเขาคงจะมาเสียเที่ยวอีกแล้ว แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงแหบๆดังมาจากทางด้านหลังของเขา ซึ่งเขาก็แปลกใจมากที่ไม่ได้ยินเสียงคนเดิน แต่คนที่เขาอยากจะเจอกลับมายืนอยู่ด้านหลังของเขา มาหาใครไอ้หนุ่ม ดิเลกหันไปมองด้วยความตกใจ และเห็นผู้ชายวัย60กว่าๆดูผอมสูงและผมขาวแซมดำ หน้าตาดูน่ากลัวไม่น้อย แถมยังมีแผลที่ใบหน้าอีกด้วย เขายืนถือปืนยาวไว้ในมือ สีหน้าดูไม่ค่อยเป็นมิตร ดิเลกพอหายตกใจก็ยกมือไหว้ และบอกว่าเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครในหมู่บ้าน ถึงว่าทำไมเอ็งน่าคุ้นๆ และมาหาข้ามีธุระอะไร พรานมูลเริ่มดูเป็นมิตรขึ้น เมื่อรู้ว่าดิเรกเป็นใคร และพอดิเรกบอกว่าจะจ้างให้เป็นพรานนำทางเข้าป่า พรานมูลแกก็ก้มหน้าลงคิดอยู่พักใหญ่ และก็บอกปฏิเสธดิเรก แต่ว่าดิเรกก็อ้อนวอนบอกเหตุผลต่างๆนานา ว่าเขาไม่สามารถไปจ้างพรานที่ไหนได้ พรานมูลเป็นความหวังสุดท้าย ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นตัวเองกับเพื่อนคงไม่ได้เข้าเที่ยวป่ากันแน่นอน พรานมูลก็บอกให้ดิเรกนั้นรอไปก่อน ไม่นานพรานคนอื่นที่ทำธุระอยู่คงจะกลับมา แต่ว่าดิเรกก็บอกว่าตนกับเพื่อนๆอยากจะเข้าไปเที่ยวในป่าไม่อยากจะรอพรานคนอื่นๆแล้ว และเขาก็อ้อนวอนจนพรานมูลนั้นใจอ่อน และตอบตกลงที่จะเป็นพรานนำทางเข้าไปในป่าให้ ดิเรกรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แม้ว่าพรานมูลจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่นัก และดูเหมือนว่าจะมีแววกังวลอยู่ในสายตาของพรานสูงวัยคนนี้ด้วย แต่เขาก็ตัดความสงสัยนั้นทิ้งไป และรีบกลับไปบอกเพื่อนๆให้เตรียมตัวกันให้พร้อมเพื่อเริ่มออกเดินทางกันในวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นพอสาย ดิเรกกับเพื่อนๆก็ไปยืนรอพรานมูลที่หน้าบ้านของแก ทั้งสามคนยืนรออยู่นานพอสมควร ท่ามกลางความเงียบเชียบของบริเวณบ้าน แล้วจู่ๆประตูบ้านก็เปิดผงากออกมา จนทั้งสามคนสะดุ้งตกใจ พรานมูลเดินออกมาอย่างคล่องแคล่ว ลงบันไดมาหากลุ่มดิเรกที่ยืนรออยู่ โทษทีนะ พอดีข้าท้องเสียเลยช้าหน่อย ไม่เป็นไรครับพรานมูลแล้วเราจะไปกันเลยไหม ไปสิไป พอพูดจบพรานมูลก็นำทางพวกเขาทั้งสามคนอ้อมไปทางหลังบ้าน และเดินเข้าไปยังบริเวณป่า พรานมูลเดินอย่างรวดเร็วอย่างชำนาญทาง ส่วนหนุ่มสามคนก็เดินอย่างกระตือรือร้น ดิเรกและเพื่อนๆเดินตามหลังพรานมูลไปด้วยความสนุกสนาน แม้ว่าบางครั้งบางคราวลมเย็นจะพัดวูบมา ทำให้พวกเขารู้สึกว่ามีกลิ่นสาบอ่อนๆลอยมาแตะจมูกพวกเขาทำจมูกฟึดฟาดเพื่อที่จะหาร่องรอยของกลิ่นนั้น แต่พอพรานมูลเดินนำเข้าไปในป่าลึกมากขึ้น พวกเขาก็เห็นต้นไม้ป่าคลึม นกหลากหลายชนิดบินผ่าน ทั้งดิเรกและเพื่อนๆต่างก็สนใจบรรยากาศรอบด้านจนลืมทุกอย่างไปหมด ทั้งสี่คนเดินเข้าไปในป่าลึกจนพอสมควร พรานมูลนั้นนั่งสูบใบจากอยู่ไม่ไกลจากลำธารมากนัก เขาปล่อยให้หนุ่มๆได้สนุกสนาน ถ่ายรูปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องป่าเขาแห่งนี้ เพื่อนของดิเรกนั้นดูถูกใจบรรยากาศของป่าที่นี่มาก เพราะเป็นป่าไม้ที่ไม่รกทึบมากนัก มีสัตว์ป่ามากมายโดยเฉพาะนก ทั้งดิเรกและเพื่อนๆต่างช่วยกันถ่ายรูปเอาไว้ หลังจากนั้นดิเรก ก็สังเกตเห็นว่ามีปลาแหวกว่ายอยู่ในลำธารมากมาย เขาเลยใช้มีดไปตัดไม้ไผ่แถวๆนั้น มาเหลาเป็นปลายแหลมและลงไปจับปลาในลำธาร เขาแทงปลาได้หลายตัว และชวนเพื่อนๆก่อไฟปิ้งปลากันแถวๆข้างลำธารนั้น พรานมูลนั้นได้แต่จ้องมองปลาสดๆที่กระโดดดึบอยู่บนพื้นดิน และหันไปมองดิเรกที่ส่งยิ้มมาให้ ผมก็พอจะหากินอยู่ได้นะครับพรานมูลกินปลาย่างด้วยกันไหมครับ ไม่ละตามสบายเดี๋ยวข้าจะเดินไปดูห้างส่องสัตว์สักหน่อย พรานมูลหายไปตั้งแต่บ่ายจนเกือบเย็น ตอนแรกนั้นดิเรกกับเพื่อนๆก็ไม่ได้สนใจมากนัก พวกเขาย่างปลากินกันจนอิ่ม และลงไปเล่นน้ำในลำธาร ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าตากเอาไว้ และตัดใบตองมาลองหลังนอนหลับกันพักใหญ่ แต่พอตื่นขึ้นมาก็ยังไม่เห็นพรานมูลกลับมา ทั้งดิเรกและเพื่อนๆเริ่มไม่สบายใจ และคิดว่าพรานมูลคงจะทิ้งพวกเขาไว้ที่นี่ซะแล้ว เลยชวนกันเก็บเสื้อผ้าที่แขวนตากเอาไว้ และสัมภาระต่างๆใส่เป้ เพื่อที่จะเดินทางกลับตามทางที่พรานมูลนำเข้ามา ทั้งสามคนเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะเดินทางกลับออกจากป่า แล้วจู่ๆพรานมูลก็โผล่มาจากด้านหนึ่ง นั่นพวกเอ็งจะไปไหนกัน เอาพรานมูลหายไปไหนมานึกว่าทิ้งกันซะแล้ว พรานมูลบอกขอโทษดิเรกและเพื่อนๆและบอกว่าตอนนั้นไปเจอหมูป่าเขาเลยวิ่งไล่ล่าหวังว่าจะยิงให้ได้ แต่ยิ่งตามไป หมูป่าตัวนี้ก็ยิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก กว่าจะกลับออกมาได้ก็ใช้เวลานานพอสมควร พรานมูลเล่าจบ ก็บอกให้ทุกคนตามตนเองมาเพื่อที่จะไปพักกันบนห้างส่องสัตว์ที่แกทำเอาไว้นานแล้ว และทุกครั้งที่เข้ามาในป่าแถบนี้แกก็จะไปพักอยู่บนห้างแห่งนั้น ทั้งดิเรกและเพื่อนๆพอพรานมูลบอกว่าจะพาไปนอนค้างบนห้างส่องสัตว์ และจะล่าสัตว์ให้ดูเป็นขวัญตา ทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ และลืมเรื่องราวที่พรานมูลหายไปนานจนหมด ต่างคนก็ต่างกระตือรือร้นเดินตามพรานมูลไป ทั้งหมดเดินไปถึงต้นไม้ใหญ่ ที่รอบๆบริเวณนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้หลายรอบ และบนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ก็มีห้างส่องสัตว์อยู่ ดิเรกและเพื่อนๆเงยหน้าขึ้นมองอย่างตื่นเต้น และทุกๆคนก็ปีนตามพรานมูลขึ้นไปบนห้างนั้น พอตกค่ำทุกคนก็ใจจดใจจ่อ รอดูการส่องสัตว์ของพรานมูล เพราะว่าในป่าที่เงียบสงัด มีแต่ต้นไม้ป่าเขา ทำให้เวลาแค่2 ทุ่มนั้นดูมืดมิดเหมือนกับว่าเป็นเวลาที่ดึกมากๆพรานมูลเริ่มเตรียมตัวที่จะจัดการกับสัตว์ที่เดินผ่านไปผ่านมา หลังจากนั้นพรานมูล ก็จัดการกับหมูป่าได้ 2-3 ตัว ท่ามกลางความตื่นเต้นของดิเรกและเพื่อนๆ เมื่อพรานมูลล่าหมูป่าได้พอสมควรแล้ว เขาก็หยุดพักและบอกทุกคนว่าค่อยลงไปเก็บหมูป่าในตอนเช้า พรานมูลบอกให้ดิเรกกับเพื่อนๆหาที่ทางนอนบนห้างนั้น และกำชับว่าอย่าลงจากห้างเด็ดขาด ให้อยู่แต่บนห้างจนกระทั่งเช้า แม้ว่าจะได้ยินหรือเห็นอะไร ก็ห้ามลงจากห้าง ดิเรกและเพื่อนๆต่างก็รับปาก แม้ว่าจะรู้สึกแปลกๆกับสิ่งที่พรานมูลกำชับ แต่ทุกคนก็ทำตาม ดิเรกและเพื่อนๆล้มตัวลงนอนเบียดยาวกันอยู่บนห้างแห่งนั้น และเว้นที่ไว้ให้พรานมูลนิดหน่อย พรานมูลนั้นก็ได้แต่นั่งมองโน่นมองนี่ไปเรื่อยเปื่อย และเฝ้ายามไปในตัว และเมื่อได้ยินเสียงลมหายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอของดิเลกและเพื่อนๆ แกก็ยิ้มออกมาพร้อมกับหยิบปืนยาวข้างตัว และปีนลงมาจากห้างอย่างเงียบเชียบ พอตกดึกดิเลกก็ตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกปวดฉี่มาก เขาหันไปมองเพื่อนๆที่นอนหลับกันอยู่ แต่ก็ต้องแปลกใจที่ไม่เห็นพรานมูล ดิเลกปลุกเพื่อนทั้งสองคนให้ตื่นขึ้นมา เมื่อทั้งสองคนเห็นแบบนั้นก็แปลกใจที่ไม่เห็นพรานมูล พวกเขานั่งรอกันอยู่บนห้างนาน แต่ก็ไม่เห็นพรานมูลกลับมา ดิเลกนั้นปวดฉี่จนทนไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจปีนลงมาจากห้าง และเพื่อนๆก็ปีนตามลงมาด้วยเช่นกัน หลังจากที่ทำธุระแถวใต้โคนไม้เสร็จเรียบร้อย ดิเลกก็ส่องไฟฉายสำรวจรอบๆบริเวณนั้น แต่ก็ไม่พบเจอกับอะไร รอบข้างนั้นมีแต่ความเงียบและเสียงจักจั่นเลไลร้องดัง พรานมูลเขาหายไปไหนวะนี่ นั่นน่ะสิ บอกให้เราอยู่แต่บนห้าง แต่ตัวเองกลับหายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่เป็นอะไรหรอก แกเป็นพราน คงจะออกเดินอยู่แถวๆนี้แหละ เรากลับขึ้นบนห้างกันเถอะ แต่ในระหว่างที่ปีนขึ้นไปบนห้างนั้น ดิเลกที่มองอยู่รอบๆด้าน ก็เห็นเหมือนแสงสว่างวาบๆเป็นพักๆ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากต้นไม้ที่พวกเขาปีนกันอยู่ ดิเลกเลยเรียกเพื่อนๆให้ไปดู ดิเลกเดินนำหน้าโดยส่องไฟฉายสว่างนำทาง ส่วนเพื่อนๆทั้งสองคนนั้นเดินตามหลัง ทันใดนั้นเอง ดิเลกก็เหยียบเข้ากับอะไรบางอย่าง เขาหยุดชะงัก และพลอยทำให้เพื่อนทั้งสองคนด้านหลังหยุดเดินไปด้วย ดิเลกได้ส่องไฟมองดูสิ่งที่ตนเองเหยียบ เขาเห็นหนูตัวใหญ่ตัวหนึ่ง นอนตายแข้งขาชี้โด เขาลองเอานิ้วจิ้มตัวมันดู ก็เห็นมันนอนตายตัวแข็งทื่อ พอเห็นว่าเป็นหนูตาย ทุกคนก็เลิกให้ความสนใจ และเดินตามดวงไฟที่ส่องสว่างวาบอยู่เป็นระยะระยะนั้นไป แต่ระหว่างทาง ทุกคนกลับพบหนูตาย กระรอกกระแต นอนตายอยู่ห่างๆกัน และที่สำคัญทุกตัวนอนตายตัวแข็งทื่อ มันคืออะไรวะนี่ ไอ้ดิเล็ก ไฟนั่นส่องสว่างวาบตรงโน้นแล้ว รีบตามไปเถอะ ทุกคนเลยเลิกสนใจกับพวกสัตว์ที่นอนตายอยู่ และรีบเดินตามแสงสว่างวาบนั้นไป จนกระทั่งพวกเขาได้เดินเข้าไปไกล และดิเล็กนั้นก็รอจังหวะ ให้แสงสว่างนั้นมันสว่างวาบขึ้นอีก พอแสงสว่างนั้นวาบขึ้นอีกครั้ง ดิเล็กก็ส่องไฟฉายไปยังแสงนั้นอย่างทันที ทุกคนต่างยืนตัวแข็งเกร็ง เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือ ร่างร่างหนึ่งที่คล้ายกับคน กำลังนั่งกัดกินซากสัตว์ที่ตายแล้ว มันกัดกินอย่างหิวโหย และเมื่อลมพัดวูบมา ทั้งดิเลกและเพื่อนๆก็ได้กลิ่นเหม็นอย่างรุนแรง จากซากสัตว์ที่ร่างนั้นกัดกินอยู่ และแสงสว่างว่าเป็นช่วงๆ ที่ทั้งดิเลกและเพื่อนๆเห็นนั้น มันเป็นแสงสว่างที่ปลายจมูกของร่างนั้น เพราะตอนนี้แสงนั้นยังส่องสว่างวมเวมอยู่เหมือนเดิม และบางครั้งเหมือนจะมีแสงไฟเล็กๆ หยดวูบตกลงจากปลายจมูกนั้นด้วย ร่างนั้นยังคงนั่งยองๆกัดกินซากสัตว์ โดยที่ไม่รู้ว่าตนเองนั้นอยู่ในสายตาของดิเลกและเพื่อนๆ เพื่อนๆของดิเลกนั้นรู้สึกตกใจ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นคืออะไร ส่วนดิเลกนั้นก็ทำอะไรไม่ถูก เพราะเมื่อเขาจ้องมองดูดีๆเขาก็พอจะรู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นคืออะไร ดิเลกค่อยๆปิดไฟฉาย และใช้มือส่องสัญญาณให้เพื่อนๆเดินถอยหลังกลับ ไอ้ดิเลกนั่นมันคืออะไรวะผีหรือเปล่า ผีโพง อะไรนะผีโพง เพื่อนทั้งสองคนของดิเลกพูดด้วยน้ำเสียงตกใจ พร้อมกับดึงไฟฉายจากมือของดิเลก ไปส่องดูร่างที่นั่งยองๆอยู่ ไฟสว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง ดิเลกเตือนเพื่อนไม่ทันเพราะเพื่อนทั้งสองยังคงพูดเสียงดัง และส่องไฟฉายไปดูอีกครั้ง ทำให้ร่างที่นั่งยองๆนั้นหันขวับมามองทั้งสามคน ดิเลกและเพื่อนๆเห็นผีโพงตัวนั้นอย่างเต็มสองตา ผีโพงตนนั้นส่งเสียงร้องคำรามฮือๆออกมา แยกเขี้ยวยิงฟันจนเห็นเลือดผสมเนื้อเละๆซึ่งมันเป็นซากของสัตว์อยู่เต็มปากน้ำเลือดไหลย้อยตรงมุมปากของมัน และแสงสว่างวาบนั้นที่อยู่ปลายจมูกก็วูบสลับกับแสงสว่าง มันทำให้ใบหน้าของผีโพงนั้นดูหลอนน่ากลัว จนทั้งสามคนนั้นยืนตะลึงมองก้าวขาไม่ออก ดิเลกนั้นได้สติก่อนเพื่อนเขารีบบอกเพื่อนให้วิ่งหนี วิ่งเร็ววิ่ง ทั้งสามคนวิ่งมาจนถึงต้นไม้ใหญ่ และรีบปีนขึ้นไปบนห้าง ดิเลกที่ปีนขึ้นไปถึงก่อนเพื่อนรีบดึงมือเพื่อนๆขึ้นมาบนห้าง และเขาก็บอกเพื่อนว่าพรานมูลได้สั่งไว้แล้ว ว่าให้อยู่แต่บนห้างห้ามลงไปไหน รอจนกว่าพรานมูลจะกลับมา ทั้งสามคนยังคงรู้สึกหลอนๆอยู่กับภาพผีโพงที่ได้เห็นเมื่อสักครู่ เลยดึงผ้าห่มออกมานอนคลุมโปงกันอยู่บนห้าง ทั้งสามคนนอนเบียดเสียดกันหลับบ้างไม่หลับบ้าง จนกระทั่งเช้าและตื่นขึ้นมา ก็เห็นพรานมูล กำลังเก็บซากหมูป่าใส่คานหามอยู่ ดิเลกและเพื่อนๆเมื่อเก็บสัมภาระกันเสร็จเรียบร้อย ก็รีบปีนลงมาจากต้นไม้และเดินเข้าไปหาพรานมูล พรานมูลเมื่อคืนไปไหนมาพวกผมไม่เห็นพรานมูลอยู่บนห้าง ข้าก็เดินอยู่แถวๆนี้แหละไม่ได้ไปไหนกลับมาอีกทีก็เห็นพวกเองนอนคลุมโปงกันอยู่แล้ว ดิเลกบอกพรานมูลว่าอยากออกจากป่า พรานมูลก็ไม่ได้ว่าอะไร หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ช่วยพรานมูล หามหมูป่าออกมาจากป่า และตกบ่ายทั้งหมดก็กลับมาถึงบ้านของพรานมูล ดิเลกและเพื่อนๆนั่งพักกันอยู่ครู่หนึ่ง หลังจากนั้นก็จ่ายเงินค่าจ้างให้พรานผู้นำทาง และเดินกลับบ้านโดยไม่ได้เล่าให้พรานมูลฟัง ว่าเมื่อคืนพวกเขาได้เจอผีโพง เมื่อกลับไปถึงบ้านก็เห็นพ่อกับแม่ของดิเลกกลับมาจากทำธุระ เอาดิเลกกลับมาแล้วเหรอลูกไหนบอกว่าจะพาเพื่อนๆเดินป่าสัก 2-3 วัน ไม่เอาแล้วพ่อเมื่อคืนพวกผมไปเจอผีโพงมา ฮะ ว่าไงนะเจอผีโพงมา ทั้งพ่อและแม่ของดิเลกต่างร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ หลังจากนั้นพ่อก็ได้ถามดิเลก ว่าได้พรานคนไหนนำทางเข้าไปในป่า พอดิเลกบอกว่าหาพรานไม่ได้ เลยไปจ้างพรานมูลให้นำทางเข้าป่า พอพ่อกับแม่ของดิเลกได้ยินแบบนั้น รู้ว่าพรานที่นำทางเข้าไปคือพรานมูล ทั้งสองคนก็ตกใจมาก และรีบบอกให้ทุกคนเข้าไปในบ้านก่อน พอดิเลกและเพื่อนๆเดินเข้าไปในบ้าน พ่อกับแม่ก็รีบปิดประตู ดิเลกกับเพื่อนๆนั้นได้แต่มองหน้ากันอย่างงงๆมีอะไรหรือเปล่าพ่อ ก็พรานมูลนั่นไงคือผีโพง จริงเหรอครับพ่อและทำไมพรานเขาดูปกติดีล่ะนี่เขาก็เดินนำทางพวกผมออกมาจากป่า ไม่เห็นว่าเขาจะเป็นผีตรงไหนเลย เพื่อนของดิเลกถามพ่อดิเลกเพราะยังไม่เชื่อว่าพรานมูลนั้นเป็นผีโพง ผีโพงตอนกลางวันมันเป็นคนปกตินี่แหละลูกแต่กลางคืนมันเป็นผี แกเล่นไสยศาสตร์จนของเข้าตัวก็เลยกลายเป็นผีโพงคนในหมู่บ้านเขาก็พอรู้กันไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวกับแกหรอกแล้วพรานมูลเองก็ไม่สุงสิงกับใครด้วย เมื่อดิเลกและเพื่อนๆรู้เรื่องของพรานมูล วันรุ่งขึ้นทั้งหมดก็เดินทางกลับกรุงเทพอย่างทันที และดิเลกนั้นก็ไม่ค่อยได้กลับไปเยี่ยมบ้านอีก แต่2 ปีต่อมา ดิเลกก็ได้ข่าวจากแม่ว่าพรานมูลนั้นตายแล้ว แกนอนตายไปเฉยๆ และนอนตายอยู่ในบ้านของตัวเอง กว่าคนในหมู่บ้านจะรู้แกก็ตายไปหลายวันจนศพเริ่มเน่าเปื่อยและส่งกลิ่นเหม็นออกมา ซึ่งนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนนั่งห้างกับพรานผีโพง ในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่าภาค 2สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ